วันนี้เรามางานอะไรกันคะสาวๆ
วันนี้เรามางานอีเวนต์ค่ะที่ Centara Grand
Centara Grand Central Ladprao นะคะ เป็นงานอีเวนต์แบบมงทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงาน สิบแปด มงกุฎนะคะ มิตรมากมายนะคะ ขอบคุณสาวๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ สาวๆของเรานะคะ บางคนก็กดโทรศัพท์นะคะ บางคนก็ไลฟ์นะคะ บางคนก็แบบว่า ส่องกระจกอยู่ด้านนู้นก็มีนะคะ
บางคนก็งง
อะไรนะ
บางคนก็ถือกระเป๋า
บางคนก็บางคนก็หรูหราถือชาแนล
บางคนก็ยังไม่มาค่ะ
บางคนก็ยังไม่มานะคะ เอองงใจนะคะ อุ้มนะคะ แนะนำหน่อยค่ะวันนี้เรามางานอะไรกันคะ
วันนี้เรามางานอะไรไม่รู้ค่ะแต่รู้ว่าเป็นงานคนจีนเนี่ย เรามาถูกกระบวน
มามามาในฐานะอะไรคะวันนี้
วันนี้มาเป็นม้าเรามา
แม่เรา
แม่เราค่ะ
เป็นมาดามคือแม่เรานะคะ
แม่เราอ่ะ
แม่เราของสาวๆมากมายนะคะแนะนำแนะนำสาวๆนิดนึงนะคะ
โด
พี่อุ้มแม่แม่ตื่นแล้ว
นี่ค่ะสาวๆของเรานะคะสวยนะคะ
แม่แม่ตื่นแล้ว แม่อุ้มแม่อุ้มแม่โซแม่โซ
ซี
เอ่ อ
ทำไมหน้าเหมือนผู้ชายขึ้นนะลูกสวัสดีค่ะ
เออ อันนี้ไอรินนะคะ ไอรินนะคะวิดีโอค่ะวิดีโอ เออสามสิบทิฟฟานี่นะฮะ
ไม่เอาแม่แล้วกูน่ากลัวนี่ไม่ใช่ตัวแม่สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องออยอันนี้น้องอ้ำนะคะน้องอ้ำหมิงซิง
ไม่เอาแม่ดูน่ากลัว
ซิงโกลเด้นโดม อันนี้ก็หมิงซิงเหมือนก
เฮ้ยว่าไงพี่นิกสวัสดีค่ะ
ันเออดูดูพอยขาเดี๋ยวดูพอยขาก่อนนะคะ
เห็นหรือเปล่าอ่ะข้างล่าง ปล่อยทำไมอ่ะ
ใบบัวสะกดวิญญาณนะคะ อันนี้วิดีโอค่ะวิดีโอนะฮะ
ใช่กำลังจะเริ่มงานแล้ว
อันนี้น้องออยบาซ่านะคะ
สวัสดีค่ะ
อันน้องน้อง
มีหลายช่องมาก
น้องอะไรนะลูก น้องเบน เหมือนกันนะคะนี่ประกวดมิส
พี่เบนอยู่นี่ไง
มิสมิโมซาปีนี้นะคะ
แปด
สองพันสิบแปด น้องออยด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้
ติดตามนะคะติดตามแถลงข่าววันที่เก้านี้ค่ะ
น้องออยแล้วก็น้องเบนด้วยนะคะ หมายเลขอะไรคะออยหมายเลขอะไรลูก
หมายเลขสิบค่ะเอ็ม
หมายเลขสิบนะคะ
สิบ
น้องน้องเบนนะลูกสิบแปดนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วยนะคะ อีกคนนึงนะคะดาวนะคะ เกมมิกาโอเกะนะคะ
โอเค เจอกันเจอกัน
เกมมิกาโอเกะของเรานะคะ นี่เลยนะคะ สาวของเรานะคะ เป็นแบบ เดินเก่งนะคะป่าป่าป่า อ้ามลูกไปเร็ว อ๋อ สะดุดบ้างอะไรบ้าง เราก็เดินพรมแดงเหมือนกันนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้เดินแบบ